สวัสดีอาวุโสทุกท่าน กราบสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณจากฟ้าเบื้องบน บารมีธรรมพระบรรพจารย์ ท่านเชียนเหรินเมตตา พวกเรามาร่วมศึกษาและเติบโตไปด้วยกัน มีพระหนุ่มรูปหนึ่ง อารมณ์ไม่ค่อยเบิกบานสักเท่าไหร่ แต่ละวันมีเรื่องขุ่นเคืองใจไม่พอใจอยู่เสมอ เวลานั่งสมาธิ ถ้าได้ยินเสียงคนพูดคุยกัน ก็จะไม่พอใจ บางครั้งตบะแตก ไปต่อว่าคนที่พูดคุยกัน เวลากวาดใบไม้ ก็บ่นว่าใบไม้เยอะ กวาดไปก็หงุดหงิดไป เวลาทำงานก็มักรู้สึกว่าถูกเพื่อนกินแรงอยู่เสมอ บางทีเขียนหนังสือแล้วปากกามันฝืด ก็โมโหขว้างปากกาทิ้ง ทั้งหมดนี้อยู่ในสายตาของอาจารย์มาตลอด วันหนึ่ง อาจารย์บอกให้พระหนุ่ม ไปเอาเกลือจากในครัวมาหนึ่งห่อ เอาน้ำมาหนึ่งแก้ว แล้วให้เทเกลือครึ่งหนึ่งลงในแก้ว จากนั้นก็ให้พระหนุ่มชิมน้ำนั้นดู แล้วถามว่าเป็นอย่างไร พระหนุ่มตอบว่า เค็มมากครับอาจารย์ ทีนี้อาจารย์ก็พาไปที่ลำธาร แล้วบอกให้พระหนุ่มเอาเกลือที่เหลือโรยลงในลำธาร แล้วให้พระหนุ่มชิมน้ำในลำธาร อาจารย์ถามว่าเป็นอย่างไรบ้าง พระหนุ่มตอบว่าจืดครับอาจารย์ ในใจก็สงสัยว่าอาจารย์ตั้งใจจะสอนอะไร อาจารย์ให้พระหนุ่มคิดสักพัก พระหนุ่มก็คิดไม่ออก อาจารย์จึงบอกพระหนุ่มว่า ความทุกข์ก็เหมือนกับเกลือ มันจะเค็มหรือไม่ ขึ้นอยู่กับใจ เราว่าเป็นน้ำแค่แก้วหนึ่ง หรือน้ำลำธารสายหนึ่ง ความทุกข์ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเรา มันเป็นอย่างนั้น มันจะหนักหรือเบาก็ขึ้นอยู่กับใจของเรา ว่าใจเราเปรียบเหมือนกับน้ำแก้วเล็กๆ หรือลำธารอันกว้างใหญ่ เวลาเราเจออะไรที่ไม่พอใจ ถ้าหากว่าเรามีความขุ่นเคือง มีความทุกข์มาก แสดงว่าใจของเรานั้นเล็กและแคบ เหมือนกับน้ำในแก้ว สิ่งที่มากระทบเรา สิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา จะทำให้เราเจ็บปวด หรือไม่ขึ้นอยู่ที่ใจของเรา ขอบคุณอาวุโสเมตตา